<coughs> วันนี้พิเศษครับพี่วันนี้นะครับเจอกับรถตู้ Toyota Commuter นะ ปี 2017 เฟี้ยวๆออโต้ เครื่อง 3.0 นะครับ ราคา 799,000 บาทเท่านั้น รีบจับจองนะครับ ของดีมีน้อยกับไมล์แค่ 65,000 กิโล
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับผมตุ้ย BM Auto Car นะครับวันนี้มีรถ Toyota Commuter มานำเสนอนะครับเป็นตัว 3.0 Auto นะครับกับไมล์แค่ 65,000 กิโลเท่านั้นนะครับตัวนี้เป็นตัวปี 2017 นะครับกับราคา 799,000 บาท ตัวนี้ทาง BM Auto Car เรานะครับเก็บสีเรียบร้อยทำความสะอาดมาเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับรถพร้อมใช้งานเลยนะครับ เรามาดูภายนอกก่อนนะครับสำหรับตัวรถตู้ Toyota Commuter ปี 2017 ตัวนี้เป็นตัวหลังคาสูงนะครับ ตัวหลังคาสูงนะครับภายนอก ทางเราได้มีการ เก็บความเรียบร้อยนะครับเก็บสีนะครับริ้วรอยต่างๆมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือรถเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่ครับดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ รถคันนี้ ไมล์แค่ 65,000 กิโลนะครับใช้งานน้อยมากนะครับ นี่ครับ เรามาดูภายในกันนะครับ นี่ครับ เห็นนะครับบังแดดยังไม่แกะเลยนะครับ นี่นะครับ นี่รูเล็กใหม่นะครับ 65,000 กิโลนะครับ ถ้าใครกำลังหารถตู้นะครับ เอาไว้ใช้งานนะครับ หรือตอนนี้เขากำลังแบบอินเทรนกับเกี่ยวกับว่าเอารถตู้มาทำเป็นร้านอาหาร มาทำเป็นร้านขายของแบบเคลื่อนที่นะครับผมแนะนำเลยคันนี้นะครับ กับราคาที่ 799,000 บาทเท่านั้นนะครับนี่ ภายในเนี้ยบมากนะครับเบาะยังเนี้ยบอยู่เลยนะครับเบาะอยู่ครบ นะครับ เบาะอยู่ครบนะครับหรือว่าใครจะซื้อไป ให้ไว้เป็น รับส่งคนรับส่งเด็กนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ ยินดีได้เลยนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ถึง 750,000 บาทนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้นะครับ ถูกใจนะครับ อยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับรถตัวนี้นะครับ ฝากมาที่ Line @bmauto99 นะครับหรือว่าเพจ BM Auto Car นะครับ ถ้ามาดูที่รถดูที่เต็นท์ของเรานะครับ และแจ้งมาว่าดูมาทางช่องทาง YouTube BM Auto Car เพจ Facebook BM Auto Car เราเดี๋ยวผมจะฟรีค่าจัดค่าโอนให้นะครับ ยังไงลองเข้ามาดูนะครับกับเจ้า Toyota Commuter ปี 2017 นะครับ ฝากไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ